อ้าวพี่ไก่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
แอบเพลียแดดร้อน
อะไร
ร้อนมาก
มาก
มากไหม
โอ
เลยอะหน้าเหี่ยวหม้ดแล้วเนี่ยดูสิ
อุ้ยจริง
ระวัง
ฮ่า
จากที่น่ารักน่ารักสวยๆกันอยู่อย่างนี้นะเธอจะกลายเป็นแบบคนแก่ไปโดยไม่รู้ตัว
ฮ่า พี่ไก่แล้วเป็นยังไงบ้างแหมดูสวยขึ้นสวยขึ้นผู้หญิงถึงผู้หญิงจนผู้หญิงถึงผู้หญิงสวยเนี่ยไปแล้วแต่ผู้หญิงถึงผู้หญิงยังอยู่
โอ้ ย ค่ะ
<laughs> อยู่คู่ช่องสามตลอด
เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่มันนี่ชมหรือด่าวะ
โอ้
ไม่ใช่ผู้หญิงถึงผู้หญิงสวยเนี่ยเขาไปหมดแล้วแต่ผู้หญิง
นี่แอบกัดหรือเปล่า อ๋
อ๋อ
ถึงผู้หญิงก็ยังอยู่
อ
ไม่ฉันก็นึกถึงคำ
เออ
เออ
ว่าแก่ง่ายตายยากไงเข้าใจไหม
ไม่ใช่
ไว้
แก่ง่ายตายช้าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช
ไม่ใช่
คืออย่างนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าเรายิ่งรู้ว่าถ้ารายการเราให้ประโยชน์แล้วเนี่ย
่
ค่ะ
ไอคนที่นั่งเล่าอยู่ก็ควรจะได้รับประโยชน์จากการเล่าข่าวนั้นเป็นบ้างเหมือน
อืม อ๋
ใช
กันไงไม่ใช่ว่า
่
อ
แนะนำเขากินนั่นสิคะอันนี้ดีอันนั้นดีปรากฏว่านั่งเหี่ยวหนังเหนียวกันอยู่4
เออ
เออ
คนก็ไม่ได้
โอ้
พวกเราก็ต้องแบบสุดฤทธิ์ไง
ใช่
เออ
สู้ตายกันสุดฤทธิ์
นะฮะแต่ทีนี้พี่ไก่มีเคล็ดลับอะไรไม่ยอมบอกน้องเลยล่ะคะ
เออ
นอกจากกินอาหารดีๆแล้วนะคะเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันหนึ่งเหมาะกับ
ฮะ
ผิวของคนไทย
อืม
ผิวของคนไทยเป็นยังไงบ้านเราเป็นเมืองร้อนไหม
เนี่ยร้อนมากเลยพี่ไก่เนี่ยหนูเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
เออ
ใช่ไหมถ้าฉันให้เธอแบบว่า
เออ
เออ
ทาผลิตภัณฑ์ไปสัก5ตัวแล้วก็โปะครีมกันแดดไปอีก1ตัว
ฮะ
โอ้โห
อ๋อดีค่ะมันก็จะกลายเป็นอะไรรู้ไหมคะกะทิค่ะกะทิ
ค่ะ
เอ
ชาวเกาะ
กะทิ
อ
เยิ้มออกมาหมดเลย
เลย เธอเป็นกะทิ
เช็ดออกมาปาดปุ๊บนี่ติดทิชชู่มาเลย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผลิตภัณฑ์ที่ดีไม่ควรจะใช้หลายๆตัว
ใช่
ผสมกันไปบนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ฮะ
อืม
ยิ่งเราทาทับไปหลายๆตัวเนี่ยผิวก็ไม่ดูดซึมเขาไม่ซับสารอาหารเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่มีเพียง กระปุกเดียวหรือแบบเดียวแต่ว่าผสมสารอาหารเยอะๆดีกว่าจบ
อืม ค่ะ
อืม
นะคะแต่อยากเห็นจังเลยผลิตภัณฑ์ที่พี่ไก่วาดเป็นยังไง
โอ้อยากเห็นผลิตภัณฑ์นั้นน่ะ
เหรอ
อ๋อ
อืม โ
อุ้ย
เส
เวอร์ไปไหม
อ้เสก
กสิต้องเสกต้องเสกต้อง
เสกใช่ไหมนะอ่ะนะหลับตา
อ๋อเหรอ
เสก
นะหลับตาพร้อมกันนะหนึ่งสองสามปิ้ง
พี่
โอ้โหี
น่มาแล
อะไรมาตรงหน้าเต็มไปหมดเลย
้ว บอกแล้วว่าเสกแป๊บเดียวก็มาเลยมากันเป็นเซตมากันเป็นแพ็กเกจ
เห
เอ
ค่ะ
รอ
อยกขบวนความสวย
มีอะไรบ้างครับพี่ไก่เห็นมีทั้งกระปุกดำ
ใช่
นี่
กระปุกขาวเป็นหยินเป็นหยางเหรอคะ
ค่ะ หยินหยาง
ไว้
เก่งเนาะเลิศสมองปราดเปรื่องมากเธอหยินหยางเป็นอย่างนี้จริงๆเขาต้องอยู่คู่
เออ ค่ะ
อื
กันแล้วเขาจะ
อืม
ม
บรรเจิดมากคือสีดำเนี่ยนะคะคือ night cream จำง่ายๆมากตกดึกปุ๊บแดดไม่มีแล้วฟ้ามืดลงใช้ฝาสีดำ
night cream
ค่ะ
สีขาวนี่คือ
อ๋อ
day cream day cream คือฟ้าสว่างปุ๊บมีแดดมาปุ๊บก็สีขาวสว่างสดใส
ค่ะ
อื
เนื้อครีมต่าง
อ๋อ
ม
กันนิดหน่อยตรงที่ day cream เนื้อจะบางเบาเพราะเราต้องไปเจอมลภาวะไปเจอแดดที่มันร้อนความร้อนทำให้แบบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
โอ้โหเยิ้มเลย
ค่ะ
มลภาวะถ้าครีมหนาไปเขาจะไปเกาะติดเป็นฝุ่นเป็นสิวอีกนะคะแต่ว่า
ค่ะ
night cream เนี่ยหนานิดนึงเพราะว่าตอนกลางคืนต้องการการบำรุงที่ลึกล้ำเนื้อครีมก็จะเข้มข้นหน่อย
โอ้
อืม
ค่ะนะคะ
โอ้มากๆเลยอ่ะ
และในนี้ ชนะเลิศตรงที่มี astaxanthin
โห astaxanthin นี่เคยเห็นนะฮะว่าเขาเป็นสารสกัดเนี่ยมันจะมีอยู่ในปลาแซลมอน
อืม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 
แล้วก็สาหร่ายแดง
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช
เขาบอกว่า
ถ้า
่
กุ้งบางชนิดด้วยนะ
เขาบอก ใช่แล้วเขาบอกว่าเวลาทานเนี่ยจะทำให้ความจำเราดีมากแต่ถ้าเกิดเอามาทานเนี่ยมันจะทำให้เป็นการเพิ่มแล้วก็เติมอาหารให้กับเซลล์ผิว
ใช่ อ๋อ รู้ละ ฉันทำผิดนี่เอง
อะไรคะ
ทุกวันนี้ทาอย่างเดียวไม่รู้จะควักทานเข้าไปบ้าง
ไม่ได้
ว้ายไม่ใช่
ไม่ได้
อันนี้เขาสกัดออกมาเฉพาะทาผิวหน้า
สำหรับบำรุงผิว
อ๋อแต่เขาบอกเลยว่าซึมซับเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วมากคุณผู้ชมทาปุ๊บเนี่ยซึมเลย
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
หลายคนอาจจะไปเจอกับครีมบางยี่ห้อโอ้โหแพงมากๆมหาศาลล้านแปดแพงมากแต่ทา
มีความมัน
อืม
แล้วเนี่ยกว่าจะซึมโอ้โหเอาพัดลมเป่าเอาไดร์เป่ายังไม่ซึมเลยนะ
ค่ะ ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
โอ้แต่ครีมที่ดีเนี่ยจะถูกหรือจะแพงคือต้องดูที่ว่าซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว
เอาแล้วมันจะแตกต่างกับไอ้ครีมหรือว่าอันนี้เป็นเวชเครื่องสำอางหรือเวชสำอางพี่
อืม เวชสำอาง
มันแตกต่างจากไอ้เวชสำอางหรือว่าครีมยี่ห้ออื่นๆยังไงบ้าง astaxanthin เนี่ยพี่
ถ้าถามพี่ไก่เอาแบบว่าเป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์กับศึกษา
ค่ะ
อืม
ข้อมูลอาจจะไม่ลึกล้ำเท่าพวกเราอยู่แล้วล่ะใช่ไหมคะแต่ว่าก็หามาระดับหนึ่งแล้วล่ะก็คือว่า
ค่ะ
astaxanthin อย่างที่เราได้บอกไปนะคะบอกว่ามันเป็นการสกัดจากสารที่เป็นธรรมชาติจากทะเล
ค่ะ ค่ะ
อืม
สาหร่ายแดงจาก
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนแล้วก็หัวมันเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ กุ้ง
หัวกุ้ง
กุ้ง
กุ้ง
เวลากินแล้วมันจะมันๆนะเนาะไอ้แด่งๆอ่ะเห็นไหมสาร
ใช
แล้วมันก็จะอร่อยมาก
สีแดงเหมือนกันไหม
ใช่
เออ
สังเกตได้ว่ามันจะสีแดงใช่ไหมคะเนี่ยมันก็จะเป็นสารที่บำรุงแล้วสารเนี่ยนะคะเวลาที่เขาบำรุงเข้าไปเนี่ยเขาจะช่วยเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระเพราะว่าจะมี
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ โอ้
อ๋อ
ส่วนประกอบของ สารอาหารธรรมชาติอยู่สูงมาก
ค่ะ
อันนั้นอย่างหนึ่งแล้วนะลดริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม
สองคือมีเยอะเลยมีโคเอนไซม์ Q10 ใช่ไหม
โคเอนไซม์ Q10
อ๋อ
อืม
นี่ไงเขาบอกว่ามีโคเอนไซม์ Q10 โคเอนไซม์ Q10 มันจะช่วยในเรื่องของอะไรคะเธอ
แล้วก็มีอะไรอีก นี่เลยโคเอนไซม์ Q10 เขาว่าลดเลือนริ้วรอย
โทรเบอร์อะไรเธอบอกฉันหน่อยสิฉันก็อยากจะสวย
นี่เลยนะคะเบอร์ของเรานะคะอยู่ที่
ค่ะ
087 510 4888
ค่ะ อืม เก่งมาก
ค่ะ
087 510 4999 ต้องรีบโทรเลยนะ
อืม
เพราะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่นแรงมาก แล้วก็มีจำนวนจำกัด
ค่ะ ย้ำนะคะต้องรีบโทรตอนนี้เลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครยังใจเย็นอยู่นะคะชิลๆอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดของดีเนี่ยเขาหมดโปรโมชั่นคุณไม่ได้ส่วนลดนะคะ
อืม
โอ้
คุณเข้าไปที่ www.narcissthailand.com นะคะเข้าไป
ค่ะ
search หาข้อมูลเกี่ยวกับตัว Day and Night นะคะ
อืม
astaxanthin ตัวนี้นะของ Narcisse นะคะต้องบอกว่าเยี่ยมมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นเวชสำอางที่เขาการันตีว่าใครที่มีปัญหาใบหน้าดำหมองคล้ำกระฝ้าจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆเนี่ยจะจางลงจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ
อืม นะ